สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆ มาร่วมต้อนรับท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับ ท่านพลโทบุญศิลป์พาดกลางนะครับ ท่านได้มาพบปะกับนักเรียนโรงเรียน กาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากท่านได้พบปะกับนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็จะเดินทางต่อไปที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อไปปาฐกถาพิเศษ เกี่ยวกับ ความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ นอกจากนั้นท่านก็ยังมารับโล่ เชิดชูเกียรตินะครับ ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติด้วยนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆนะครับ มาชม ไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ
วันนี้ มีเวลาน้อย เพราะว่า แม่ทัพต้องไปที่มหาลัยกาฬสินธุ์ ท่านอาจารย์ท่านนัดไปพบปะพี่ๆเรา ไป แทบจะไม่มีเวลาที่จะพบทุกโรงเรียนเลย ลูกหลานน้องๆก็อยากได้เจอแม่ทัพตอนนั้น อยากไป จริงๆก็อยาก มากับ ประเทศไทยแม่ทัพเนี่ยมากับประเทศไทยตลอด จะมีธงชาติไทยอยู่ติดเครื่องแบบนี้โดยตลอด อยู่ด้านซ้ายบนแม่ทัพนี่ ไปไหนมาไหนเอาประเทศชาติไปด้วย นั่นหมายถึง แม่ทัพจะต้องรักษาสามสีนี้ ไว้ด้วยชีวิต หมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เช่นเดียวกับพวกเรา ที่ร้องเพลงชาติเสาธงอยู่ข้างหน้าพวกเรานี่ ขอให้พวกเราได้ยึดมั่นได้ช่วยกันรักษา สามสีนี้ที่บรรพบุรุษของพวกเรา ได้สละเลือดเนื้อชีวิต มาเพื่อสามสีนี้ ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้วพระเจ้าตากสิน พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ไปไล่เอาผืนแผ่นดินนี้ ไล่มาบางยุคบางท่านก็ได้เยอะบางท่านก็ถูกมาเขาเอาคืน สมัยพระนเรศวรนี่ ประเทศไทยนู่นอยู่รอยต่อประเทศจีน เกือบถึงอินเดียนู่น แต่ด้วย ประเทศมหาอำนาจที่เขามีอำนาจมากกว่าเรา เขาก็พาลุกราน ปัจจุบันก็เหลืออยู่เท่านี้ เหลือเท่าที่เห็นนี่ในยุคของพวกเรา บรรพบุรุษของพวกเราได้ รักษาไว้มาตั้ง ทุกยุคทุกสมัย พวกเราจะต้องเป็นหนึ่งเดียว อย่าแตกแยกความสามัคคี แม่ทัพ และพี่ๆลุงทหารที่เขาทำหน้าที่ตอนนี้ เขายังมีกำลังใจดี แม้ว่า หลายท่านได้ เสียชีวิต ทั้ง 18 นาย บาดเจ็บ หลักร้อย เขานอนไม่ค่อยหลับมารับหน้าที่ แล้วมาทำไมมันมาอยู่ในแผ่นดินไทย เมื่อถึงเวลา ด้วยเหตุด้วยผลด้วยสิ่งแวดล้อมที่พร้อม เพราะว่าเราถูกกระทำก่อนเพราะเขาต้องการที่จะมาเอาแผ่นดินเพิ่ม โชคดี เธอมันเป็นยุคแม่ทัพบุญศิลป์พอดี นอกจากไม่ได้แล้วมันยัง เอาแผ่นดินกูคืนอีก และจะทำอีกถ้ามีโอกาส เหลือเวลาอีก 21 วัน คิดได้เท่านั้นแล้วก็4 คืน 5 วัน ลุงทหารไปเอาแผ่นดินเราคืน มาได้ 11 จุดรวมถึงภูมะเขือด้วย พ่อแม่เขายืนอยู่หัวเตียงเขาคิดยังไง น้องร้อยตรีจบใหม่อนาคตไกล จบมาได้ปีเดียวขาขาด ทำความดีเพื่อแผ่นดินหรือยัง เราทำอะไรให้กับประเทศชาติ พวกเธอไม่ต้องไปจับปืนถือปืนเหมือนกับพี่ๆทหารก็หรอก แต่ขอให้เป็นคนดีของประเทศชาติ ตัวอย่างไหนที่ไม่ดีก็อย่าไปปฏิบัติ พวกเราโตขึ้น จะต้องรักษาสามสีนี้ไว้ สามสีที่อยู่บนแขนแม่ทัพนี่ ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ต่อไปพวกครูที่อยู่ข้างหน้าพวกเรานี่รวมถึงแม่ทัพด้วยก็จะแก่แล้ว ประเทศชาติจะต้องอยู่กับพวกเธอที่นั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งในนี้ไม่แน่อาจจะมายืนเป็นแม่ทัพ เหมือนแม่ทัพบุญสินนี่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความตั้งใจเรียนพวกเรา ขอให้พวกเธอได้ มีความ ขยันหมั่นเพียร มีความเสียสละอย่าเห็นแก่ตัว รักเพื่อน อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันให้อภัยกัน ให้มีหลักธรรม ในการดำเนินชีวิต ฝากคุณครูสองวิชานี้ อย่าทิ้งวิชาประวัติศาสตร์และก็วิชาศีลธรรม การแต่งกายดีใส่สูทผูกไทไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนดี คนดีมันอยู่ที่ใจอยู่ที่พฤติกรรมอยู่ที่สันดานคน แม่ทัพจะพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆมีหลายท่านมาเสนอให้แม่ทัพ ไปเล่นการเมืองไป มีแต่ตำแหน่งสูงที่จะมอบให้ แต่แม่ทัพไม่เอา จะอยู่อย่างนี้แหละ จะอยู่กับพี่น้องประชาชน นะครับอยู่กับพี่น้องประชาชน อาจจะหน้าตาเหมือนมนแคนสักหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย แต่หลายท่านไปดูมาแล้วบอกว่าหล่อกว่าว่างั้น บางคนแอบไปดูมนแคนใกล้ๆแล้วมาเทียบดูกับแม่ทัพ ศิลปินนั้นหน้าเหมือนนะครับมันก็ดีนะแม่ทัพมนแคนฉายา นะครับก็ วันนี้มาเยี่ยมน้องๆขอให้พวกเราตั้งใจเรียนเป็นคนดีตั้งใจเรียนตั้งแต่บัดนี้ อย่าคิดว่ามันจะมีเวลาเวลามันผ่านไปเรื่อยๆพวกเธอต้อง ขึ้นม.ต้นม.ปลายแล้วก็เข้ามหาลัย แล้วพวกเธอจะได้ไปเรียนในสิ่งที่อยากจะเรียน เป็นอะไรก็ได้ที่เราชอบ แต่ที่สำคัญที่สุด ต้องเป็นคนดีของประเทศชาติบ้านเมือง อย่าโกงกิน อย่าซื้อสิทธิ์ขายเสียง ต่อไปนี้ ให้มีความเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน ดูแลกันทุกข์ยากมีจนนั่นมันเป็นเรื่องของบุคคล แต่สุดท้ายเขาก็คือเพื่อนเรา ก็ฝากขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน ให้ พวกเธอได้ประสบความสำเร็จ ในการเรียนหนังสือ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังไว้ทุกคน ลุงแม่ทัพเป็นกำลังใจให้ เป็นคนดีของประเทศชาติบ้านเมือง เป็นคนดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของครูบาอาจารย์ เสียสละแล้วก็ช่วยกันดูประเทศชาติต่อไป ให้พวกเรามีความคิดของตัวเอง อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ แม้กระทั่งลุงแม่ทัพมาพูดตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อ ไปดูให้ดี ถ้าเชื่อก็เชื่อ ถ้าไม่เชื่อเพราะอะไรมีเหตุผล อย่าไปฟังใครมาพูด โน้มน้าวแล้วเชื่อเลย พวกเธอจะต้องมีเหตุผล มีสติ มันถึงจะพาประเทศชาติไปในทิศทางที่ดี ขอฝากความหวังไว้กับน้องๆทุกคน โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์นี่เป็นกำลังใจให้ ถ้ามีโอกาสลุงแม่ทัพก็จะหลังเกษียณก็จะมาเยี่ยมอยู่สิมาเยี่ยมอยู่เด้อ ครับ ก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณขอน้องทุกคนประสบความสำเร็จความเจริญครูบาอาจารย์ด้วยนะครับของครอบครัวขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะและในโอกาสนี้ค่ะ